อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมนะคะ Roblox เองกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า World of Stands กันอีกแล้วเนาะสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
นะคะ
อ่าใช่นะคะทุกคนก็คือกลับมากันอีกครั้งหนึ่งและในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าทางแบบ World of Stand เนี่ยคือกำลังฮิตมากๆนะคะ popular คนเล่นเป็นหลักหมื่นเลยก็ถือว่าค่อนข้างคนเล่นเยอะมากๆนะคะ หลังจากที่ได้เปิดเป็นทางการเนาะในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นเจ้าตัว Stand Star Platinum แต่ว่ามันไม่ใช่ Star Platinum แบบธรรมดาเนี่ยสิฮะนี่คือ Star Platinum ที่เป็น skin ร่าง shiny ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวดูแล้วกันว่าไอ้เจ้าตัว Stand ตัวนี้ skin นี้เนี่ยมันดีหรือว่ามันจะ skill แตกต่างยังไงกับ Star Platinum แบบปกติ และมันมีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในตัวคลิปกันเลยดีกว่านั่นเองฮะอ่ะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะส่วนสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยเนาะโอเค มาฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปเลยเรื่องช่องอีกช่องหนึ่งของเราก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ละกันช่วยไปฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยละกันเนาะโอเคก็มาเริ่มเลยละกันนะคะสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Stand ตัวนี้ skin ของ Star Platinum ซึ่ง skin ตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Savage Star นั่นเองเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่า skin ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมโอเคฮะในส่วนของ skin ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมของเจ้าตัว Star Platinum นะคะเป็น skin ที่มีชื่อว่า Savage Star แต่เอาจริงๆมันค่อนข้างได้โอกาสเอ่อได้ง่ายกว่าเจ้าตัว skin Dark Star ที่เราเคยรีวิวไปนะคะในส่วนของ skin Dark Star เนี่ยเป็นระดับ Epic นะคะส่วนไอ้เจ้าตัว skin Savage Star ที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ยเป็นระดับ skin shiny ที่เป็นระดับ rare ของ Star Platinum เท่านั้น เดี๋ยวเราเนี่ยจะมารีวิว skin ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า skin ของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงนะคะคุณผู้ชมอ่ะงั้นเดี๋ยวขอมาประเดิมเลยละกันนะคะสำหรับ skin เจ้าตัวนี้ก่อนอ่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวลองดูซิ นี่ไงเราโอเค อย่างแรกคือสิ่งที่เปลี่ยนนะคะ การโจมตีแบบว่า second move นะคะ secondary move คือ skill star finger นะคะในส่วนของ skill ตัวนี้เนี่ยทุกทีในการโจมตีเนี่ยจะเป็น star finger สีม่วง แต่พอมาอยู่ในร่างนี้ Savage Star เนี่ยเหมือนจะเป็นสีเขียวแทนนะ นี่เห็นปะนี่กลายเป็นสีเขียวแทนนะคะจากสีม่วงกลายเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็เออลืมให้ดูในส่วนของรูปร่างภายนอกของมันกันก่อนเลย อย่างแรกที่เห็นคือตาของเจ้าตัว Star Platinum skin นี้คือแบบดูเหมือนคนจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดของมันเนี่ยจะออกแนวเป็นคล้ายๆกับชุดเอ่อคล้ายกับอารมณ์ชนเผ่าอยู่เหมือนกันนะ ชุดคล้ายๆกับคนใส่ชุดชนเผ่า มีพวกอาวงอาวุธด้วยนะคะ เป็นมงกุฎอยู่ตรงหัวด้วย มีตรงแผงแขนเนี่ย มีเป็นขนสัตว์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ข้างหลังก็จะมีเป็นแบบนี้เลยบอกเลยว่าเท่จ จัดๆนะคะ คุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวให้ดูสกิล Star Finger อีกสักรอบหนึ่งกดคลิกขวานะคะกลายเป็นสีเขียวแทนแล้วเห็นไหมโอเค ต่อไปเป็นการโจมตีรูปแบบที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะคะสกิล Aura Aura นะคะในส่วนของการโจมตีเนี่ยทุกทีจะเป็นสีม่วง ถ้าเป็นในร่างนี้จะเป็นสี โอเค สีเขียวนะคะ เอฟเฟกต์สกงสกิลสีเขียวเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ส่วน damage เนี่ย damage น่าจะ เอ่อ น่าจะเท่าเดิมใช่ไหมเดี๋ยวลองดูซิ อีกสักรอบหนึ่งลอง cooldown แป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสกิล E มาเลย นี่ damage โอเค โอเค ก็น่าจะเหมือนเดิมนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวสกิลเนาะ ต่อไปเป็นในส่วนของระบบสกิล R กันบ้างนะคะ หรือว่าเป็นออร่าแบบโจมตีหนักแน่น ในส่วนของสกิลนี้ไม่ได้มีสีอะไรนะคะ ถ้าเป็น Star Platinum แบบปกติ แต่ว่าถ้ามาดูในร่างนี้จะมีไหม ลองดู อ่า มีเอฟเฟกต์สีเขียวแบบกระจายเลยนะคะ คุณผู้ชมโจมตีหนัก เอฟเฟกต์สีเขียวแบบเขียวจ๋าเลย ถือว่าสีสวยมากๆนะคะ นี่คล้ายๆกับอารมณ์เป็นสีของพิษเลยอะไรแบบนั้น ต่อไปเป็น power move ที่สามนะคะ Platinum Slam นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิ skill G นะคะ ลองดูอาชึบนี่ โจมตีไปหน่อยสิครับสกิล G บอกเลยว่าหนักแน่นทุกทีเป็นสีออกม่วงๆนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีเขียวทุกอย่างเลยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับสกิลของ Star Platinum skin นี้ ต่อไปเป็นในส่วนของการโจมตีแบบ Power Move ที่ สาม อีกแบบหนึ่งแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเหมือนจะมีระบบ Alternate มาด้วย เอ่อ วิธีการทำ Ground Smash มันทำยังไงวะแป๊บนึงนะ เอ่อ G นี่ อ่า โอเค ตัว G แล้วก็กระโดด แล้วก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ก็เมื่อกี้สกิลเนี่ยน่าจะเป็นออกสีเขียวๆนะคะ ก็ต้องบอกเอาไว้เลยว่าเมื่อกี้คือสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งสำหรับสกิน Ground Slam ของ Star Platinum ในร่าง Savage Star นะคะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า กระโดดแล้วก็ G ป่ะถ้าจะไม่ผิด นี่กระโดดแล้วก็ G นี่เขียวขจีเลยนะคะสำหรับสกินตัวนี้เป็นในส่วนของ Technical Move ที่หนึ่ง You are in my range นะคะเป็นการหยุดเวลานะคะคุณผู้ชมสกินนี้อีกสกิลนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาลองดูซิหยุดเวลาก็น่าจะเหมือนเดิมแหละสกิล C อ๋อเป็นการหยุดเวลาภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะคุณผู้ชมในส่วนของสกิลนี้นะเหมือนปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะคะ นี่อะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปเป็นสกิลเอ่อ Technical Move ที่สอง Star Platinum The World นะคะ หรือว่าเป็นการหยุดเวลาของจริง ซึ่งการหยุดเวลาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดีกว่าฮะหนึ่งสองสามไปเลย นี่ หยุดเวลา นี่ฮะ หยุดเวลานี้ประมาณนี้เลยก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสกิน Star Platinum เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเฉยๆนั่นเอง แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของ Technical Move Ultimate ดีกว่าฮะ หรือว่าการโจมตีแบบขั้นสุดท้าย ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกับไอ้เจ้าตัว เอ็น พี ซี ดูดีกว่านะคะว่า Skill Effect จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเชียวนะคะ แล้วก็ยังมีร่าง Finisher ด้วยถ้าจำไม่ผิด มาลองดูกันซิสกิล V กันสักหน่อยละกันนะคะ มา let's go นี่เอฟเฟกต์สีเขียวเลยอย่างแรกที่เห็น นี่โจมตีไปเอฟเฟกต์เขียวขจี อือหือ อือหือ โจมตีรัวๆนะคะ แสงสีเขียวกระจัดกระจายเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองรีวิว skill สุดท้ายกันดีกว่านั่นก็คือ skill finisher นะคะ มาขออนุญาตตีเลยละกันนะ มาเลือดลดหน่อย โอ้โห เอาจริงๆคือ damage มันแรงมากนะ อันนี้น่าจะได้แล้วแหละปะ finisher เลยละกัน นี่ไง เรียบร้อย นี่คือ finisher ของจริงนะคะ เลือดต้องน้อยๆก่อน พร้อมกับคำพูด แล้วก็ Stand ของ Star Platinum ในร่าง Savage Star นะคะ นี่เอฟเฟกต์สีเขียวขจีจัด อือหือ ดูเอฟเฟกต์ skill สักหน่อยสิครับ อือหือ โคตรสุด ดูฮะ เรียบร้อย สุดจัด นี่ นี่ฮะ ยังไม่จบเท่านั้น นี่ยังไม่พอเท่านั้นแหละ เรียบร้อย ลบเก้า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 นะคะ อ่ะ ก็รีวิวไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin ของเจ้าตัว Star Platinum ในร่าง Savage Star เป็น skin ที่รู้สึกว่าเท่พอๆกับ skin Dark Star เลยนะคะ แต่แค่ว่าอันนี้มันเป็นระดับที่หาง่ายกว่า ในการสุ่มจาก Arrow ปกตินะคะ เป็นระดับ rare เนาะ ใครที่ชื่นชอบ skin นี้นะไปสามารถหาสุ่มกันได้นะคะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้จบไว้ประมาณนี้ดีกว่านะคะคุณผู้ชม ส่วนการรีวิวเจ้าตัวละคร Stand อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็อาจจะขอฟังสักหน่อยละกันนะคะ มันอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนแล้วกันเนาะใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ส่วนสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแบบนี้ก็อาจจะต้องไปขอฟาร์มมาก่อนเนาะยังมี Stand กับ skin บางอันที่เราเนี่ยยังไม่ได้รีวิวเลยก็อาจจะต้องไปขอฟาร์มมาสักพักก่อนละกันนะคะ ส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนเอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม